ปากอมๆคือปากอึ่งนี่อันมานั่น
อืมสิก็
ปากน้อยๆคือปากหวกไป
อืมคล้ายๆปากฮวด
แต่หันเว้าบ่ได้ว่าท่านผู้อยู่ทั้งข้างว่า
ครับ
ในฝันในบาทนี่
ในความฝัน
ในความฝัน
ครับ
คือปากอึ่งนี่ปากเล่าน่ะเพิ่นเว้าบ่ได้ว่าท่านว่าอันพ่อใหญ่ก็เลยว่าเว้าบ่ได้ก็ขอเรียกบ่เว้าแน่บ่ว่า
อืม
เราบอก
บอกตัวใด
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับพ่อใหญ่สหาย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นจังไดได้ยินข่าวว่าความฝันพ่อใหญ่สหายนี่ ฝันได้ฝันดีฝันเข้ามาประจำแล้วงวดวันที่หนึ่งมีนานี่พ่อสหายนี่
เออ อืม
พ่อจากพ่อสมัยติ
เออ
พ่อสมัยสหายแดงก็ดาวแดงเด้อครับเด้อนี่เพิ่นเป็นดาวแดง
เออ เออ
เว้าความดาวแดงแต่กี้นี่ก็คักเติบอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออ
สมัยแต่โบราณพ่อนี่แหม
เอออืม
โอ้คักเติบเว้าเว้าฟังแหน่สมัยแต่เป็นดาวแดงนี่เป็นจังได
ว้ายโอ้จักสิเว้าจังไดแหละเนาะช่วงนั้นเป็นสงครามเย็นเนาะ
ครับ ครับ
แต่พ่อเขาป่าไปนี่ตั้งแต่ไอ้พศสองพันห้าร้อยสิบห้า
ตั้งแต่เพิ่นอันให้คืนนี่บ่ครับเพิ่นเจรจานี่บ่เพิ่นจั่งใด
เออเจรจากับเจรจาแล้วอยู่ออกมาช่วงเจรจานี่ล่ะ
ครับ ช่วงที่เข้าป่าน่ะ
ช่วงเขาไม่ไหม้กับปีสองพันห้าร้อยสิบห้า
ครับ
ไปอยู่แปดปี
อยู่ทางใดทางนครพนมหรือทางลาว
ผู้สะผู้พ่านไปวัด
โอ้เป็นพ้นซุ่มเลยตัวนี้
อืม เอ้ย
อยู่นำป่าอย่างเดียว
อยู่ป่าอย่างเดียว
เอาเว้าความแม่นนี่อยู่ป่านี่พ่อสหายพ่อสมัยนี่อยู่ป่านี่อยู่ลักษณะแบบใดอยู่ป่าอยู่กินแบบใดตอนแต่กี้
อยู่ เนี่ยมันก็อยู่ก็อยู่กันแบบกองโจรน่ะเนาะที่แรกพรรคบ่ทันใหญ่
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาร่วมกระบวนการของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนี่
ครับ
ตั้งแต่ก่อนสองพันห้าร้อยหนึ่งห้าร้อยสอง
ครับ ครับ
ก็ปฏิบัติงานมาเรื่อยๆจนฮอดสองพันห้าร้อยสิบห้าจังอย่างนี้เขาไปอยู่ป่า
เขาไปอยู่ป่าหลายดนปานใดครับสมัยแปดปี
แปดปี อ่า
บัดทีนี้เขาคืนให้ ที่เขาประกาศ
หลังหลังที่เขาประกาศแม่นบ่ล่ะอืมไปจดพันธสัญญา
ครับ สงบ
ตอนนั้นถอเปรมเนาะ
ครับ
ไปไงเปรม
ครับ
เขาบริษยงใจยุทธ
ครับ เป็นผบตรตอนนั้น
เออมันก็มีนโยบายออกมานิรโทษกรรม
ครับ
บ่เอาผิดเอาแมนยัง
ให้แต่เขาร่วม
เออให้กลับมาขึ้นสู่เหย้าบอกง่ายๆ
อืม หลังจากนั้นมาพ่อก็ได้มาใช้ปกติเลย
เออ
มีครอบครัวมีหยังได้
เออเพิ่นก็ให้ค่าไอ้นั่นมาสร้างเนื้อสร้างโตเงินออกที่แรกก็สองแสนสองหมื่นห้าห้าพัน
ครับ
อืมที่เพิ่นชดเชยให้หลังที่ออกมาแล้ว
ชดเชยให้ ครับ
ผู้มงคลก็ไปเอาเนื้อที่สิบห้าไร่ห้าไร่อยู่แถวปลูกบ้านให้อยู่บ้านลมเก่าพ่อเลยบ่ไปเอา
อืม พ่อเอาเงินสดมา
เออเขาก็ได้คือกันแต่ว่าบ่บ่เอาดินมันมีพอได้เฮ็ดอยู่
อืม โอ
ความห้มายนั่น
อ่า เว้าเรื่องอันนี้แล้วนะครับ เรื่องสมัยแต่พ่อเป็นดาวแดงแล้วขึ้นว่าสหายเนาะ
อ่า
ก็สิเว้าแบบบ้านเฮาก็คอมมิวนิสต์
เออ
แต่ซุมื้อเพิ่นก็เป็นพี่เป็นน้องกันหมดแล้วล่ะ
เออเออ
เป็นคนไทยเชื้อชาติเดียวกันมาแล้ว แล้วมาเว้าความฝันเนี่ยพอบัดเทื่อนี้ฝันจั่งใดว่าฝันถูกคักถูกแน่แต่ไร
ฝันบ่
ครับ
ฝันพอมาแต่อุดรเนาะ
ครับ
บางสามสี่มื้อนี่ล่ะ
สามสี่มื้อขึ้นหลังนี่
เออนี่เร็วๆนี่ล่ะนี่
ครับ ครับ
ไปนอนอยู่อุดร
ครับ
อยู่บ้านในไอ้เฒ่าเลขาของนายกรัฐมนตรีแล้วมาไปคุยกันอยู่หันน่ะไปเล่นอยู่บ้านเล่า
ในความฝันนี่
บ่แล้วอันไปเรื่องจริงนี่สักวันไปนอนอยู่หัน
อ่านไปเรื่องจริงติ โอ้
ไปไหว้อันนั่นศาลเจ้าอยู่หันที่ว่าความฝันให้ฟังบ้านนี่อันความฝันนั่นพวกรักษาไอ้พื้นที่อยู่หันนั่นพวกรักษาบ้านสาสวนอยู่หันนั่นเขาว่าขันมาใหม่ๆแนวนี่ชอบสิถือเรียกเด้อพอเขาว่านั่น
ครับ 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 เพิ่นว่านั่น
เด้ เออเล็กน้อยม่วนคนรักษาสวนสาบ้านน่ะนะ
ครับ
ไปก็ไปกราบไปไหว้
ครับ
ศาลเจ้าอยู่หันล่ะอธิษฐานว่าจังเด้อผู้ขาทุกข์ยากบอกเลขบอกเบอร์เด้อเจ้าที่เจ้าทานมาขอโชคขอลาภยังก็ว่าไป
ครับ ครับ
กลับมาไปนอนอยู่คืนหนึ่งคืนสองมาฮอนบาทมาฮอนบ้านมาฝันใน
ครับ ครับ
ฝันนั่นฝันว่าพระอีหยังอันพระสังฆจายพระอัน
เผาอ้วนน่ะบ่
คนดำดำตัวดำดำหัวยิกยิก
อืม ครับ
เอออยู่ข้างศาลเจ้านี่
ครับ
มาน้ำมาอยู่บ้านนี่มาบอกเลขกับแม่น
ครับ
คนดำแล้วก็เขาว่าน่ะปากอมๆคือปากอึ่งนี่อันมานั่น
อืมสิก็
ปากน้อยๆคือปากหวกไป
อืมคล้ายๆปากฮวด
แต่หันเว้าบ่ได้ว่าท่านผู้อยู่ทั้งข้างว่า
ครับ
ในฝันในบาทนี่
ในความฝัน
ในความฝัน
ครับ
คือปากอึ่งนี่ปากเล่าน่ะเพิ่นเว้าบ่ได้ว่าท่านว่าอันพ่อใหญ่ก็เลยว่าเว้าบ่ได้ก็ขอเรียกบ่เว้าแน่บ่ว่าเราบอก
อืม บอกตัวใด
สามศูนย์ศูนย์
บอกสามตัวเลย
เอ้ยสามตัว
สามศูนย์ศูนย์
เออ
อืมเลขสิบ่เบิ่นอีกที่พ่อบาดนี้
จากแล้วนี่ละซ้ำนี่ละฝันก็เลยหูมามาประมาณตีสอง
มี หูเมียตีสอง
เออ
จดไว้เลย
กาดจดไว้เลย
อ้าว
มันพ่อใหญ่ซื้ออันบานมาซื้อเหล้ามันบ่ถือนี่เห็นบ่นี่
โอ้บ่เข้าเล่าเพิ่นสิมาเข้าไทย
เออนั่นน่ะชื่อนั่น
เอาเขียนให้ลูกให้หลานแหน่ตัวเลขเดี๋ยวเอาปากกาให้
เอา ว่ากันเนาะ
โอ้ฝันจะได้ฝันครับฝันแน่แต่พ่อใหญ่สหายเฮา
อืม
พ่อใหญ่พ่อใหญ่สมัยติเฮ้ยพ่อใหญ่ก็
ไปไง
พ่อสมัย
เออ
พ่อใหญ่สมัยสหายป้ายแดงโอ้สหายดาวแดงครับอ้าวนะครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับจะได้ก็เป็นแนวทางเนาะพอเนาะนะครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเพราะว่าพอสมัยเพิ่นกับฝันแบบนี้เพิ่นฝันยามใดเพิ่นมักถูกแอดมินก็ตามมาฮอดมาถึงแล้วนะครับอ่ะเรื่องเล่า
จะบนหรือล่างบ่ฮู้เด้อแต่ว่าคันซ่าฝันนี่แต่ว่าสามปีแล้วล่ะบ่ฝันนะเฮาจะฝันนี่
ครับผม เอาสามร้อยตัวนี้
แม่นตัว
โอ้ฝันสามร้อย
เออ
เอาสามร้อยสามร้อยโคโลวันสามศูนย์ศูนย์
อ่า
อาดพอสมัยนะครับฝันได้สามร้อย
แต่ว่าสิถือบ่ถือบ่จักเด้ออืมแต่เพิ่นมาบอกจังซั่น
บอกจังสั้นก็เล่าต่อความนี้
เออเออก็เลยเอามาให้ไปคันแต่ว่าอยากได้
เอาพอเขียนซื้อเขียนมาเถียน้ำแหน่ครับพี่น้องเพิ่นมีโศกมีหมานนำสิได้มาตามพอสมัยอีกงวดหน้าข้าพอสมัยฝันอีกครับพี่น้องเพิ่นมีโศกเนาะ
เอา
บอกบ่ถือได้ค่าได้อันพี่น้องเพิ่นมาอันนี้ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับแอดมินเดินทางมานี่ครับมาเมืองนะครับอาจารย์แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักเพิ่นให้แนวทางคนไปอยู่คนเป็นจังไดนะครับผมจะได้ถ่ายทอดเรื่องเล่าให้นะครับพอสมัยเพิ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝันแม่นนะครับแอดมินก็ได้มาตามนะครับเพิ่นเป็นสหายเก่านะครับในต้นคลิปเขาก็ได้เล่าไปแล้วนะครับ อ้าวนะครับจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อเดี๋ยวแอดมินจะขอเบอร์โทรพอสมัยไว้ถ้าเกิดว่างวดต่อไปมีโศกมีไส้จังใดเฮาก็จังคอยได้ติดต่อกันเนาะพอเนาะ
นั่นเด้อ
ครับพอได้ซอยน้ำฮ้อนค่ากาแฟนะครับค่าเพิ่นมีโศก แต่พอเพิ่นก็มักลงทุนอยู่ดอกครับหมู่บ้านเพิ่นก็ลงทุนรัฐบาลลาว เพิ่นลงทุนสามร้อยคือกันแหละครับผมว่าอย่างก็สามอย่างก็สามร้อยแต่บ่เข้าลาวแต่บ่สิเข้าหนึ่งมีนาก็เป็นไปได้นะครับ อ่านะครับพอสมัยเพิ่นกำลังเขียนให้อยู่เด้อนะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวอย่าฟ้าวเลื่อนผ่านนะครับมาแล้ว
อ่ะซ้ำนี่แล้วก่อน
อ่า ครับผมนะครับเตรียมแคปเด้อพี่น้องนะครับ อ้าวนะครับเดี๋ยวเด้อพอเดี๋ยวถือปากกาไปก่อนก็ได้ครับนี่ สามร้อยครับผมสามร้อยพ่อใหญ่สอสมัย บ้านโป่งหินตำบลโพนทองอ้าว
โอเค
แนวทางสามร้อยเด้อพี่น้องนะครับสามร้อย สามร้อย สามศูนย์ศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์นั่นแหละครับเดี๋ยวเป็นสิแจ้งให้ที่หนึ่งเด้ออ่ะนะครับท่านผู้ชมเด้อนี่ครับผมนะครับแนวทางของพ่อสมัยแอดมินมาแจ้งให้แล้วพอให้พ่อเพิ่นให้มาสามร้อยนะครับสามร้อยนะครับแต่แอดมินก็จับให้สามศูนย์ศูนย์สามนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับผม
ยังจริงตัวจริง
เอา
อ่าจริงตัวจริง
นี่ สหายตัวจริงนะครับนี่หมวกแดงนะครับดาวแดงนี่หูกันเลย
เออ อืม
อ่าพอสมัยเฮ้านะครับผมนะครับตัวแท้เด้อ
อ่าทั่วประเทศอ่าโอเค
ครับผมขอบคุณพอหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ตามความเชื่อโบราณนะคะพระท่านเล่าบอกว่าเครือไม้ชนิดนี้เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณหน้าทางเข้าเมืองลับแลป้องกันแล้วก็ทำให้ผู้ที่มีเจตนาไม่ดีเนี่ยหลงทางซึ่งเครือเขาหลงอันนี้เขาบอกว่าจัดอยู่ในประเภทว่านเสน่ห์เมตตามหานิยมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่าร้านค้าไหนถ้าเอาเครือเถาหลงเนี่ยมาปลูกไว้ก็จะเป็นสิริมงคลนิยมกันมาแต่โบราณแล้ว คนที่มีเครือเขาหลงอยู่ในครอบครองเขาบอกว่าจะทำให้มีเสน่ห์ได้รับเมตตาก็จะใช้รากต้นแล้วก็ใบของเครือเขาหลงเนี่ยมาประกอบพิธีสร้างพระผงพระเครื่องหรือเครื่องรางในด้านเสน่ห์เมตตาในจำนวนผงต่างๆที่นำมาผสมเนี่ยก็ต้องมีผงของว่านนี้ด้วยเสมอขาดไม่ได้เลยสำหรับสายเมตตามหานิยม นอกจากนี้ถ้าใครมีรากของเครือเขาหลงพกพาติดตัวไปด้วย ไปที่ไหนเนี่ยคนที่ได้กลิ่นว่านต้องงงงวยแล้วก็หลงไหลถ้าเกิดเอารากของว่านมาฝนกับน้ำมันจันทร์น้ำมันแก้วหรือผสมกับขี้ผึ้งทาปากด้วยเขาบอกว่าเป็นสุดยอดของเสน่ห์เมตตาอย่างยิ่ง